สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งให้สุด <laughs> คุณพี่มี Laneige ไหมคะ
เฮ้ย Laneige หมดแล้วว่าลิปมันน่ะจะอวด Laneige ซะหน่อย
<laughs> คลิปนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์จาก Laneige แต่หยิ่นวอร์เขาได้สปอนเซอร์จาก Laneige กันนะคะ เฮ้ย เราก็อยากได้บ้างอะอยากจะบอกว่าเราก็ใช้ยากคุณ โดยเฉพาะแบบลิปมัน Laneige คือดีมาก ดีที่สุด ดีเลิศ ปากเราไม่แตกปากเราไม่แห้งไม่มีใครในช่องปากแตกปากแห้งเลย เพราะว่าทุกคนใช้
Laneige
ไม่ได้สปอนเซอร์เขาไม่จ่ายเลยสักนิดนะฮัลโหล แต่เราแบบว่าอวยหนักมาก หลังจากที่เราทำ WXY ใช่ปะแล้ว ด้วยความที่ว่าแบบ หยิ่นวอร์เขาก็เป็นพรีเซนเตอร์แบบของ Laneige เนาะเขาก็เลยมาทำคลิปให้กับแบบ Laneige นะคะ ก็ ชื่อว่าแบบ Laneige Weekend with หยิ่นวอร์
อืม
ก็จะมี EP ละเดือนเดือนละ EP EP ละเดือนเดือนละ EP ต่างกัน แล้วตอนเนี้ย เขาออกไป2 EP แล้วนะวันที่เราถ่ายนะเขามีทั้งหมด2 EP แล้วเราก็แบบว่าจะค่อยๆทำตามเขาไปนะคะ เชื่อว่าได้ on air พร้อมกันกับหยิ่นวอร์แน่นอนพอถึงเวลาแบบพอถึงเดือนหน้า แน่ๆโอเค เรามาเริ่ม EP 1 กันดีกว่าค่ะเพื่อไม่ให้เป็นแบบยิ่งจะคิดถึงเขาไปมากกว่านี้
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บตอนนี้นะครับเราอยู่ในแล
<laughs> เปิดมา
สวัสดี
สวัสดี
ก็ดื้อ
ครับ
ครับตอนนี้เรา
เลย
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในรายการ
อยู่กับรายการ โอ้พอจะพูดพร้อมกันไม่ก็พูดพร้อมกันทุกประโยคเลยบ้า
พี่ว่าน่ารักจังเลยอ่ะ แฟนอาร์ตอ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมลองพูดแค่คำว่ารายการเราพูดแค่
อะไร
Laneige Weekend with หยิ่นวอร์
วันนี้เราอยู่ที่รายการ
สดมาก
Laneige Weekend with หยิ่นวอร์ครับ
Laneige Weekend with หยิ่นวอร์นะครับผม
<laughs> น่ารักว่ะเนี่ย
ได้ยินเสียงฝาร้องไหม ขออภัยนะทุกคนที่ได้ยินเสียงฝาร้องฝนตกอยู่บ้านเรา
ซึ่งนี่มันไม่ใช่รายการหรอกนะครับ
เหมือนกัน
เฮ้ยมันจะไม่ใช่ได้ไง
เฮ้ย
<coughs>
งั้นมันก็ไม่ใช่รายการหรอก
เพราะว่าอะไรอ่ะ
อุ๊ยทำไมสายตาหยิบอย่างนั้นนะ
แหมตัวชงไงเราอะเราโยนอย่างนี้เลย เพราะว่าผมแค่อยากมาเที่ยวกับคุณเฉยๆ
เอ้ย
โอ้ยรำคาญ จีบกันอีกละ
กูจะตกแล้วเนี่ย เฮ้ยอย่าเล่นมากมันจะตกนะเว้ย
เอ้ยเขาเขินนะ
ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเราก็ทำงานกันตลอดเราก็ไม่ค่อยได้มาเที่ยวกันแล้วครับ
ใช่ รับงานอะไรเยอะ
เออมันอะไร
เออเป็นอะไร เออ
ถามบ้างสิ
อ้าว
โอ้ย
อ้าวเฉย
ฟังไว้นะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับพาพวกเรามาเที่ยวในเวลางานของเรานะครับนั่นคือ
ใช่ครับ นั่นก็คือ Laneige ครับผม
ครับ อาจจะแบบยังคนยังไม่รู้จักเท่าไหร่
อุ้ยทั้งโลกรู้จักเอาจริงๆผมเชื่อ
เอารู้จักกันหมดแล้วใช่ไหม
ใครเขาไม่รู้จักได้ยินมาว่า brand ambassador ครั้งเนี้ย หน้าตาดีแบบ ที่สุดอะคุณเคยได้ยินแบบ
แบรนด์แอนด์บัสเตอร์
หยิ่นวอร์ปะ
โอ้ยเขาก็ดังทั่วโลกพอๆกับ Laneige นั่นแหละ
คือระดับแบบ
เออ
ไม่พูดดีกว่า
มีทราบว่า
ลาเนจเนี่ยก็คือคล้ายๆม้า
เหงื่อออกใช่ไหมอ่ะตรงเนี้ยต
เล่นอย่างนี้เลย
รงอกพี่วอ
มันสูงพอที่กูจะตายหรือเปล่าวะกูก็อายเหมือนกันนะ
ซึ่งคนทั้งโลกก็น่าจะรู้จักแล้วนะครับว่า
ใช่
Laneige เนี่ยก็คือแบรนด์ที่แบบว่าบำรุงให้ทุกอย่าง
มันสูงพอที่กูจะตายหรือเปล่า
โอ้โหผิวพรรณ
งดงามตั้งแต่หัวจนนี่เลยฮะ
สวยหล่อกันทีเดียวเชียวแล้วใครสวยอ่ะ
บำรุงให้ทุกอย่างงดงามตั้งแต่หัวจรดเท้าฮัลโหล
ฉันสิ
อาจารย์ก็สวยมาดิ
อาจจะไม่สวยดีกว่า
เฮ้ย เอ้า
ไม่
ไม่ต้องใช้ Laneige คุณต้องสวย
โอ้
และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กัน
ย
เฮ้ย
ที่มองช้างคาเฟ่นะครับอ่ะไหนๆก็มาแล้ว
สวยยัง
ถ่ายรูปสักหน่อยไหม
ถ่ายรูปเช็คอินแบบ กรุบๆดีกว่า
มุมนี้สวยนะ โอ้โหสูงอยู่นะ
โอ้โห
เอ็
มีการมาสูงพอที่กูจะตายพอ
ง
มันสูงอยู่
เอ็งมัน moment แฟนมากเลยอะจริง
ไป
โอ้ย
อันนี้เมื่อมาเที่ยวด้วยกันทั้งทีนะครับพี่วอก็น่าจะสนใจที่จะนั่ง
รำคาญ
เฮ้ย
ถ่ายรูปคู่กับช้างนะครับผมไปพูดไวปลอเป็นแบบแรปเปอร์เลยเดียวเชียวเชิญฮะคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้แหม
โอ้โห โอ้แล้วที่ตอนนั้นไม่พูดอะไรเลยนะ เฮ้ยผมว่าที่คุณพูดอย่างเงี้ยคุณมีความที่แบบ
ผมไม่
รู้แหละว่าคุณรักผมไงผมก็รักคุณ
ใช่
เออ
เหมือนกันจริงๆคุณอยากขี่ก่อนใช่ไหม
เว้ย
ให้ผมได้เสียสละบ้าง
เข้าไป
อย่างเงี้ย
ไม่ได้เสียสละ
เหรอทะลุ
อันนี้เขาไม่เรียกเสียสละ
ทะลุ
เราขอนั่งหน่อยนะตัวเอง
เขาเรียกเก่งกัน
เฮ้ยเขาจะยก สะบัดกูขึ้นทำไมไปแล้วนะขอบคุณมากน่ารักมากตัวเองอู้
สวัสดี น่ารักมากเลย
เฮ้ยขึ้น ขึ้นเลย
โอ้ยพี่วอดูตัวเบามากเลยอะ
ว่าเหมือนเด็กเลยอ่ะ
ตัวมันหนัก
น่ารัก
เอ้ยก็มันหนักอะน่ารัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
มันจะออกมาเมื่อกี้
เจ้าจงเป็น อิสรภาพ ต่อไปนี้
อีอย่างวะ
ไม่ต้องถูกกักขังอีกต่อไป
ฮัลโหล
แฮร์รี่พอตเตอร์
อย่า อย่าอย่า อย่าอย่า เขาจะเปิดกรงปล่อยน้อง โอ้ยอยากกินติมมา
มาทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยเราหามุมถ่ายรูปคาเฟ่กันไปเยอะแล้วนะกี่รูป
โอ้โห 4,980,000
อยู่ที่เนี่ยกี่ชั่วโมงได้รูปเป็นล้านเป็นล้านเลยเหรอ
อันนี้คือมุมเดียวนะ
แล้วทำไมต้องถ่ายรูปคู่เยอะขนาดนั้นนะ
แล้วเป็นไรอะยุ่งอะไรอะ
เว้ย
เฮ้ย
ว้าย
เออ
เฮ้ยรู้สึกว่ามันได้เปลี่ยนบรรยากาศได้
ทำไมเหวี่ยง
พักผ่อนผ่อนคลายแต่ว่ามุมอะไรที่มันดีๆอ่ะก็
ทำไมดุ
เดี๋ยวนี้เขาไม่เหวี่ยงนะมึง
จะมีคนแบบต่อคิวนิดหน่อย
อาจจะต้องต่อคิวหน่อย
ต่อคิวนิดหน่อย
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่า ถ่ายรูปนานก็อาจจะมีการเท้าเอวหน่อย
โอ้โหเมื่อกี้มีมุมหนึ่งถ่ายรูปทีเด็ดเลยเข้าไปในป่าครับเข้าไปแบบเป็นทุ่งในป่าปึ๊บโอ๊ยนึกว่าจะเจองู
เพอเจอร์ละเพอเจอร์
แล้วสรุปเจออะไร
เนี่ยอันนี้เพอเจอร์
เจอหนอน
เจอหนอน
หนอนจริงๆหนอนจริงๆ
หนอนไอ้นี่อะไรปัดออกไปให้แหมแล้วเป็นเล่นไป
เอ้ ยเขาปัดหนอนให้
ซึ่งเมื่อกี้คุณบอกคุณเจอหนอนใช่ไหม
ใช่
เว้ย
คราวนี้แหละคุณเจอแน่
เจออะไรอ่ะ
ผมจะพาคุณไปขี่ช้าง
เกลียดเกลียดเสียงยินแบบกระแทกอย่างเงี้ย
ช้าง
เฮ้ย อยู่ที่นี่เห็นบอกว่าเขามีกิจกรรมอาบน้ำให้ช้างด้วยนี่
โอ้ผมก็เลยไปลงชื่อจองให้คุณแล้วแต่เขาว่ามีคิวเดียวน่าเสียดายก็เลยเสียสละให้อีกละ
นี่ โอ้คุณอย่างนี้แบบ
โอ้โห
ฮ่า
คุณกลัวร้อนคุณกลัวเปื้อนน้ำใส่หน้าคุณใช่ไหมไม่ต้องห่วงเรามากับใครลาเนตหรือเปล่า
โอ้โห อืม
ทำไมอ่ะ
นี่เลยไม่รู้เห็นใครทำตกนะแสดงว่า
ขายของ
ดังมากเลยนะ
เฮ้ย
คือนักท่องเที่ยวที่มาที่เนี่ยเขาทำตกไว้
ขายของ
อ๋อของผมเองของผมเอง
<laughs> ทำตก
ของผมวางไว้เมื่อกี้ ของผมเอง
อันนี้ใครทำตกอีกมาเป็นคู่เลยอะ
เฮ้ย
ถ้ามาเที่ยวแบบกลางแดดกลางอะไรเนี่ยโดนน้ำโดนอะไรเนี่ย
โอ้ ยโอ้โหเบะปากแบบ
ลาเนตนีโอคุชชั่นเนี่ย
ครับผม
ไม่มีวันทำให้แบบหลุดลอกได้
เออ
พอดีเลยนี่ลืมเลยว่าเราพกมา นี่ไม่ต้องกลัวแดดแล้วว่าเราก็แค่แบบว่า
นี่เลยเจอแดดก็นี่
ยังไง
อืม
บัง
อ่ะเป็นไงล่ะกันแดดได้ดี
โอ้
นี่ถ้าเกิดแบบบังไม่มิดหน้าก็เปิดนี่
นี่สะท้อนกลับ
จ้ะ
สะท้อนกลับไปด้วย
ไปด้วย ถ้าไม่
จ้ะ
จ้ะ
พอนี่ <laughs> พอแล้วล่ะ
<laughs> ของคุณทำไมเป็นสีเขียวอ่ะ
อะไรอีกอะไร
มันก็แล้วแต่สูตรคนใช้แบบว่าชอบแบบไหนก็แบบนั้นแหละผมก็แบบเป็นคนที่กันเหงื่อกันแดดอะไรเงี้ยก็ได้แล้วก็แบบไม่ได้วาวเกินไปแล้วก็นี่ที่สำคัญนะใช้ได้กับทุกเพศนะครับผม
อืม
แต่ส่วนของ
อืม
โอ
ผมเนี่ยเป็นสูตรโกล้นะครับก็คือใครที่อยากหน้าแบบสไตล์ธรรมชาติสไตล์ดื่มน้ำเยอะนี่แนะนำสูตรโกลนะครับมันจะทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ย
ได้ดื่มน้ำเยอะ
ดูวิ้งวังอ่ะ
ดูวาวแบบสุขภาพดีอิ่มน้ำ
ดูเป็นธรรมชาติอ่ะดูสุขภาพดีอ่ะ
นี่ที่สำคัญคือแบบของเขาดีที่แบบว่าคือเป็นแบบน่าจะเป็นตัวแรกๆเลยที่แบบว่าช่วงนี้ใส่แมสใช่ไหม แบบทาไปปุ๊บมันจะไม่ติดแมสไง ตัวเนี้ยเอาอยู่ก็เดี๋ยวจริงๆแล้วเราต้องไปแบบเจอน้ำเจอแดดแล้วใช่ไหมก็ถือว่าเติมซะหน่อยดีกว่าทุกคน
อ่า อ่า
เติมซะหน่อยดีกว่า
อ้าว เป็นอะไรก่อนโอ้โหพี่วอถ้าแต่งหน้าอยู่นี่
ไปพร้อมแล้วทุกคน แต่ช้างก็เหลืออยู่เชือกเดียวใช่ไหม
แต่งหรือเปล่าหน้าน่ะ
มัน
เออน้องไปขี่ช้างพี่ได้แล้ว
ช้างไหนช้างนี้อ่ะ
เอ้ย
ไอ้วอ
มาทุกคนเราจะไปขึ้นช้างกันแล้วไปแบบว่าชมเส้นทางธรรมชาติกันสักหน่อย
เล่นอะไรกันเนี่ยพวกนี้ เป็นธรรมชาติมากโอ้โห
ทางแก้ความกลัวความสูงเกิดใหม่
ตัวเองก็ตัวเองก็ใช่ว่าจะแบบ
ต้องมาเกิดใหม่
ถึงนะ
เหยียบเข้าไปเลยใช่ไหม
ทางแก้ความกลัวความสูงไปเกิดใหม่
กรับ
อุ้ยพี่เป็นคนหนึ่งไม่ชอบขี่ช้างพี่เคยขี่ช้างแบบสองรอบ
กรับ
ไม่
เองในชีวิตอ่ะ
ไม่กล้า
มันเวลามันเหวี่ยงมันเหมือนจะล่วงอ่ะมึงดูเดี๋ยวมึงดูมันเหมือนจะล่วงเนี่ยเวลามันเดินอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเราจะล่วงลงมาอย่างเงี้ยเว้ยน่ะ
เออเคยขี่ช้างปะเนี่ย เออเลิศนะ
แล้วเคยปะ
นี่
เคยขี่ไหม
เกิดมาไม่เคยขี่เลย
ไม่เคยไม่คิดที่
ครั้งแรก
นี่ครั้งแรก
จะขี่ด้วย
นี่ไงวันนี้ได้ขี่ช้างแล้ว
คือมันน่ากลัว
อยากขี่อะไรอีกปะ
กลัว
มากจริง
เฮ้ยอยากขี่อะไรอ่ะ
อย่างนี้เนี่ย ตะกแตนตำข้าว
อ๋อ
นี่ปกติเมารถหรือเมาเรือปะ
ๆแล้วพอเห็นเขาเอาเหล็กอ่ะ ไว้ทุบน้องให้น้องเดินแล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่า
ก็ไม่นะ
แล้วนี่เมา
เออ
พี่จะ
ช้าง
เออ
ไม่ขี่พี่กลัว กลัวน้องเจ็บด้วยแล้วกูก็กลัวร่วงด้วย
พูดถึงแบบสถานที่เนี้ยสัตว์เยอะแยะมากคุณ
คือแบบแค
ร้องแบบเลียนแบบสัตว์ได้ปะ
่
พอได้ครับ
สมมติว่า
อย่างแบบตะกแตนตำข้าวไง
ไม่สมมุติอะแค่ขี่ม้ามันก็ยังสูงแล้วอะแล้วขี่ช้างอีกอะโห
ร้องด้วยเหรอ
อ่ะง่ายๆใกล้ตัวใกล้ตัวเลย
น่ากลัวมาก
ห่านเนี่ยร้องไง
ไม่เอาอะ
แอบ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 
กลัว
เนี่ยยิ่งเวลาเดินอย่างเงี้ยแกมันเหมือนเราจะล่วง
เออช้างเนี่ยร้องไง
แปนแปนไง
เว้ยเพราะว่าอีที่นั่งมันเลื่อนอ่ะ
แล้วเสือร้องไง
ว้
นั่น
มันก็
าว
นั่นนั่นโอ้ยกูเสียว
มัน
สรุปแล้วคุณร้องยังไง
ร่วงดูสิเขา
คิมิโนโตะ
เต้เต้เต้
เขากำลังจีบกันอยู่แล้วเราก็พูดถึงเรื่องช้างกัน
เออ
<laughs> วิธีการกลบเกลื่อนคือคนที่จีบกัน
กลัวกลัวนั่นอ่ะยินอ่ะ
ขาสั่นเลยไหม <laughs> ลงมาที่ขาสั่นเลยไหม โอ้ยน้องน่ารักยิ้มมาด้วยอ่ะ โอ้โห
คุณร้องเพลงช้างได้ปะ
ไม่ได้
ชิลมาก
ร้องได้ทำไม
เหรอไหนร้องให้ฟังหน่อย
คนละคำดีกว่า อยากรู้ว่าคุณเป็นตัวแทนของฝั่งช้างเท่าไหร่
ฮะเดี๋ยวคุณได้รู้เลยว่าผมช้างเท่าไหร่
เออ
ช้าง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 
เราร้องคนละ
คนละพยางค์
ช้าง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 
ช้าง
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 ช้าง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 
ช้าง ช้างช้าง
ว่าแล้วต้องเล่นแบบนี้
ตกลงร้องหน่อย
ปัญหาโลกแตกนะ เขาจะมีคนที่ร้องแบบ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่ากับช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ผมเป็นตัวแทนของช้างสาม
โดยส่วนตัวผมชอบช้างห้ามากกว่า มันรู้สึกว่าจังหวะ
ใช่ฉันชอบช้าง
มันพาแบบโจเดียช้างช้าง่ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ใช ช้างช้าง ตอนเด็กๆก็ช้าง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 นะ
ช้างช้างช้างน้องเนี่ยสามมันไม่ได้อ่ะ
เออ อืม
เอาใหม่อยู่นี่ดีกว่า
โอ้โห พ่อหนุ่ม
เป็นไงบ้าง <laughs> ยังไม่ออกมาอีกเหรอ
ชาวบ้านมากบ้านบ้านมาก
ไม่ใช่ผูกผ้าขาวม้าโอ้
เออเต้ดิ
มันทำอะไรวะ
มึง มาเซ็กซี่ไปไหม
มันอาจจะเซ็กซี่หน่อย ลองหมุนรอบดูดิ
ไม่ได้
อ๋อ ไปเปลี่ยนเถอะ
เองกล้ามพี่วอคือแบบว่าแน่นมาก
เปลี่ยนปะล่ะ ก็เปลี่ยน
แน่นมาก
A few minutes later.
เปลี่ยนยัง
เฮ้ย
โอ๊ย
นั่นอะไรอ่ะ
ช่วยใส่ดีๆได้ไหม
มันลำบากตรงหางปลาเลยเหรอไปเปลี่ยนได้ไหม
<laughs> มีหางปลาด้วย
อาบน้ำช้างไม่ได้ โอ้ยพอแล้วแหละ
ควานช้าง
ได้คอนเทนต์ไปเยอะแล้วมั้ง
เปลี่ยน ออกมา
สักทีได้ยัง <laughs> โอ้ย
พอจะเป็นแบบสไตล์นางแบบได้
หัวร้อยคิกคักอยู่หลังกล้องเลยน่าจะได้แล้วล่ะ
เพิ่งสระผมแหละ
อย่างนี้เลยเหรอ
เองมันไม่ได้
อย่างนี้แล้วเป็นหันหลังโชว์ผม เฮ้ยผมยาว
โอ้โห
ครับผมเฮ้ย
ตอนนี้
ตอนนี้
อุ้ยอ่ะเนี่ยอยากได้ซีน
เอ้ย
ไหว
ไม่ทราบว่าวันนี้
โมน้องชอบใส่เสื้อแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวโทษนะครับเดี๋ยว ผมยุ่งนิดนึงขอวี
หวีจ้ะ หวี
โอเค
นี่เราต้องทำอย่างนี้หรือเปล่า
ได้ครับ เรียบ
นี่เราก็อยากกินใช่ไหม
เคยสงสัยนะเว้ยว่าแบบช้างมันกินกล้วยโดยไม่ปอกเปลือกปอกเปลือก
โอ้มันใกล้กันเกินไปแล้วมันใกล้เกินไปแล้ว มันจะบี้ผมไป
<laughs> ปอกเปลือก
มันใกล้เกินไปแล้ว
ออกเปลือก
เลยเหรอ
วันนี้เราจะมาเป็นควานช้างกันนะครับ ครับมาดูว่า เราจะได้ทำอะไรบ้างครับ ไหนเดี๋ยวคอยดูผมจะเริ่มแรกเลย
โอ้
ขอบคุณก่อน
<laughs> ขอบคุณเลย
ยืน เนี่ยใครก็เป็นควานช้างได้
สุดยอด
เปลือกสุด
ดูดิ
อือหือจะขึ้นกันสดๆอย่างนี้เลยเหรอ
เออเออระวังระวัง หยินก็คือยากหน่อย
ยิน ยิน เอาจริงว่า ตั้งแต่เข้าลุกกี้มายินทำได้ทุกอย่างแล้วนะ <laughs> เมื่อก่อนอาจจะแบบว่านิดๆหน่อยๆคือตอนนี้ทำเป็นทุกอย่างแหละ
แม่มีอะไรพี่กัน โอ้ยเอียงเลยเหรอ
โอ้
น่ารักอ่ะ ได้ยินดิ
เอ็นดูอ่ะยิน ยิน ยังจะเล่น
เดี๋ยวล่วงอ่ะยิน
เชื่อใจช้างสุดๆ อืม
เดี๋ยวเราจะให้โพสกันประมาณ5 ท่า
ตะเก้าเปียกแล้วกูว่า
ท่าที่1ไปค่ะ
ท่าที่หนึ่งกูก็จะตกแล้วเนี่ย
มันจะสักๆแข็งๆใช่ป่ะ โอ้โหฉันชอบท่านั้น
ดู ดูดู
<laughs> ฉันชอบท่านอนนั้น
ท่าสุดท้ายขอแบบเปรี้ยวสุดๆค่ะ คุณวอขอเปรี้ยวๆหน่อยสิ
โอ้โหเปรี้ยว
ก็สำหรับใครที่อยากมาถ่ายรูปช้างนะครับนี่พวกเราได้มีการเกริ่นไอเดียในการโพสท่ากับช้างไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ท่ามันจำเจไม่ต้องไปใช้หรอกกล้องอยู่ไหนผมมองกล้อง
เอ็น เอ็น
นั่นแหละฮะถือว่ากึ่งกลาง
ตอนนี้ครับ ผมไม่รู้จะขึ้นยังไงแล้วหาวิธีขึ้นไม่ได้เลยนอนได้ครับ
ขึ้นไม่ได้
ถ้าเกิดผมลุกขึ้นมันก็จะลื่นลงไป
อะไรแล้ว
มันก็พลิกตัวไงพลิกตัวพลิกมากอดเขาที
แสดงว่า
<laughs> เดี๋ยวร่วง
เนี่ยเล่นน่ะเล่น
เป็นไง มองช้างคาเฟ่สำหรับใครที่แบบหยุดมีวันหยุดหรือว่างๆนะครับ ไม่รู้จะไปไหนครับ ก็มาที่นี่ได้เพราะว่าเขาแบบ มีเครื่องดื่ม
มีหลากหลายเครื่องดื่มแล้วก็มีแบบว่า
หลากหลายทั้งอาหารกินมีสัตว์อื่นด้วยไม่ใช่เฉพาะช้างนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมแบบ
น้องตัวเลอะหมดเลยอ่ะ
อาบน้ำให้ช้างเหมือนเราด้วยครับ
ใช่ยังจะขึ้นมาอีก
พอมันสนิทก็มา
<laughs>
แล้วคุณมาเที่ยวกับผมเป็นไงบ้างวันนี้
ตีสนิท
อืม
มันไหม ใช้ได้ไหม
ใช้ได้นะ
ช็อตนี้ใช้ได้อยู่นะ
เดี๋ยวอยากได้ช้างกลับไปสักตัวหนึ่งซื้อช้างให้หน่อยสักตัวหนึ่งกลับบ้าน
ได้ดิ ติดต่อเลย
มันทำจริง
เท่าไหร่ครับ
ล้านหนึ่ง
ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ Laneige นะครับ ที่จัดทริปแบบนี้ให้เรานะครับ สนุกมากๆครับแล้วก็
น้องเชื่องเนาะ
เนี่ยช่วยให้เห็นไหมอาบน้ำมาทั้งวันโดนแดดทั้งวันนะครับ หน้าเนี่ย
ก็ไม่หลุด
ไม่หลุด
กันน้ำ
อืม
อะไรใดๆอยู่
ใช่ครับ
นั่นแหละฮะขอบคุณมากๆขอบคุณที่ให้พวกเราได้มาเที่ยวในระหว่าง
อืม
ใช่ครับ
งานนะครับ
ระหว่างงาน
อยากกินน้ำใช่ไหมรู้
เฮ้ยเขาเก็บช้างกินผิดกิน
โอ้ โอ้
ดื้อยังวะ
เอ็ง
เอ็งอะดื้อ ขอบคุณ Laneige มากๆครับ
อุ้ยเขาบอกว่าพี่วอดื้ออะ
EP นี้ก็ ปิดแล้วบ๊ายบาย
เอ็งอะดื้อ
โอ้ยโอ้ยเปียกแล้วเนี่ย
เออ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ย
เปลี่ยนแล้วเนี่ย ขี้ลอย
ในเมื่อเรามา ช้างมาอีกแล้วนะครับ ก็ต้องมีเพลงปะ
กูไม่โอเคกับกี้
ได้ดิ
ขอเวอร์ภาษาอังกฤษค่ะ
ขอแบบไหน ขอเป็นภาษาอังกฤษแบบเวอร์ไว
เออ
Elephant elephant elephant
Elephant have you ever seen elephant
Have you ever seen elephant?
Elephant
Elephant is not lightweight.
ช้างมันตัวโตเบา
It's not like <laughs>
Have a long nose. Have a very long nose.
เฮ้ยเมื่อก่อนครูภาษาอังกฤษสอนนะ
คอกินคองวงภาษาอังกฤษว่าอะไรวะ
เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
ไม่รู้
แพ้แบบวิลองรถไม่ใช่
อีอย่างวะเนี้มันมีแต่แบบเกาหัว มันต้อง EP ถัดไปมันต้อง ยอดมากแน่
ทีถัดไปเชื่อฉันไหม
ๆแต่ว่า
ต้องมีคนตีกันหนึ่ง
จริงเหรอ
ไม่พูดเล่น
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้โอ้ยฉันชอบฉันชอบฉันชอบความแบบว่าพี่วอเล่นผ้า เลิศสุด
มันเลิศนะคะท่านผู้ชม
ๆคือ เอาจริงๆเหมือนทั้งสองคนไม่ได้แต่งหน้าเลยอะ
จริงเนาะเหมือนเลยเนาะ
เออเออหน้าเขาใสแบบ เหมือนไม่ได้แต่งอะหรือแต่งหรือไม่ได้แต่งหรือใช้
ใช่
Laneige แล้วเนียนเลย
ใช่พี่ว่าใช้ร้านเน็ตเนียนเลย
อืม อืมเราต้องใช้แป้งพับของ Laneige บ้างแล้วล่ะ เฮ้ยเราได้เงินหรือเปล่าเนี่ย <laughs>
เงินก็ไม่ได้
อยากนี่เฉย
แถมช่องยังจะ
อ่ะ ป่าวันนี้เราไปกันเถอะ วันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย